การปลูกหอมแบ่งกับหอมแดงมันจะคนละสายพันธุ์กัน หอมแดงเนี่ยเขาจะรับประทานหัวอย่างเดียวนะครับ ถ้าหอมแบ่งนี่ถอนขายต้นได้เอามาขายพันธุ์ก็ได้นะครับ มาได้สองแบบครับ หอมแบ่งนะเป็นพืชที่กินใบนะครับเขาก็ต้องเน้นเนาะหลอดใหญ่ใบหนาใบเขียวเข้มเก็บเกี่ยวต้นอ่ะประมาณสี่สิบห้าวันปีหนึ่งผมจะปลูกอยู่สองครั้งครับถ้าช่วงราคาดีๆนะครับจะขึ้นถึงแสนปีที่แล้วเนี่ยผมได้ถึงแสนสี่ต่อไร่ครับมีพ่อค้าเยอะตอนนี้ก็เยอะอยู่นะขี้เกียจรับโทรศัพท์อยู่นะ
เทคนิคปลูกหอมแบ่งชาวอำเภอลับแล หลอดใหญ่ใบหนาแตกกอดี ตัดขายได้ใน สี่สิบห้า วัน
สวัสดีครับผมชำนาญบุญอยู่นะครับปลูกหอมแบ่งอยู่ที่ลับแลอุตรดิตถ์นะครับตั้งแต่อายุสิบห้าพี่ก็เริ่มทำมากับแม่เลยสำหรับพันธุ์หอมลับแลนะครับมันต้นใหญ่ใบหนาสู้ฝนก็เลยดังกันมาตลอดเริ่มปลูกกันเยอะข้อดีของการปลูกแบ่งนะครับคือหนึ่งได้ไวแล้วถ้าราคามันตกต่ำเราสามารถบำรุงหัวได้อีกหนึ่งรอบในระยะที่ยาวขึ้นมาอีกนิดจากสี่สิบห้าวันจบเราก็จะเพิ่มเป็นหกสิบวันถึงจะเก็บเกี่ยวได้จะได้น้ำหนักได้ตังค์เยอะกว่าขายต้นอีกครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับเนาะมันต้องดูรายละเอียดการปลูกหน้าน้ำกับหน้าแล้งอ่ะมันจะแตกต่างกันเยอะเลยครับ
ก่อนปลูกหอมแบ่งมีขั้นตอนอะไรบ้าง
การเตรียมพันธุ์หอมนะครับจะถอนประมาณมีนานะครับพักบนที่ตากประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราก็ตัดรากตัดใบเขาออกทำความสะอาดแล้วก็ไปคลุกปูนให้มันอยู่ได้นาน หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันถึงจะเอามาลงหน้าน้ำได้ครับแล้วพอเราจะปลูกปุ๊บเราก็ต้องมาแกะออกจากกอเขาพูดง่ายๆว่ามันถึงเป็นหอมแบ่งไงตอนเราตัดเราไม่สามารถแกะจนละเอียดเลยเพราะรากเขาจะช้ำทำให้ฝ่อไว
เริ่มต้นปลูกหอมแบ่งต้องเตรียมแปลงอย่างไร
คือหอมแบ่งอายุเขาจะสั้นครับรากสั้นด้วยเราต้องเตรียมดินเตรียมที่นะครับคือหว่านขี้เถ้าประมาณหนึ่งรถดำครับใส่ขี้ไก่ไม่เกินยี่สิบกระสอบที่ใช้ขี้ไก่นะครับมันไม่มีวัชพืชครับเราก็ไถทิ้งไปประมาณสองเดือนหอมแบ่งนะครับไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะครับต้องยกร่องสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนแล้วครับแล้วก็หน้ากว้างเมตรยี่สิบระยะปลูกประมาณสิบห้าเซนเนาะถ้าทำพันธุ์น่ะจะไม่เกินแปดหัวครับถ้าขายต้นก็จะประมาณสิบหัวแต่ต้องขายต้นอย่างเดียวนะครับปลูกชิดไปเนี่ยพันธุ์หอมจะออกมาหัวเล็กแล้วก็การปลูกเนี่ยจิ้มแค่ครึ่งหัวครับปลูกให้ลึกจะไม่ค่อยออกหัวพอปลูกเสร็จปุ๊บเราก็คุมฟางไม่ให้หน้าดินมันแห้งไวนะครับระบบน้ำนะครับใช้ระบบสปริงเกอร์น้ำจะกระจายทั่วถึงสี่วันห้าวันลดประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้ครับ
มีเคล็ดลับดูแลหอมแบ่งอย่างไร ให้คุณภาพดี มีตลาดรองรับ
หอมแบ่งที่ตลาดต้องการเนี่ยต้องคอใหญ่ใบหนาเขียวเข้มการปลูกมันมีสองแบบนะครับมีหน้าน้ำนะครับกับหอมแบ่งหน้าแล้งหน้าน้ำจะปลูกช่วงประมาณต้นกรกฎาถึงกันยาครับแล้วก็หอมแบ่งหน้าแล้งนะครับจะปลูกช่วงประมาณธันวาครับการปลูกหอมแบ่งในหน้าน้ำนะครับโตไวเจ็ดวันจะเริ่มขึ้นฟางลงมาแล้วพอได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันเนี่ยเราก็เริ่มหว่านปุ๋ยตากระต่าย สิบหก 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 บูไร่ละห้าสิบกิโลกรัมช่วยให้เร่งต้นเร่งใบต้นเขาก็จะพุ่งครับต่อมานะครับช่วงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยเราก็จะหว่านปุ๋ยตากระต่ายสูตร สิบหก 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 บูอีกครั้งหนึ่งไร่ละ ห้าสิบ กิโลกรัมเพื่อเร่งใบเร่งสีนะครับแต่ว่าต้องดูตามสภาพอากาศนะครับถ้าเราหว่านปุ๋ยช่วงฝนตกเนี่ยมันจะทำให้หอมเน่าหรือยุบได้ภายใน ยี่สิบ สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยมีพ่อค้าโทรมานะครับว่ามีหอมไหมอยู่ที่ตลาดเนาะถ้าแพงเราก็ขายเขาก็จะเอาคนงานมาเก็บเกี่ยวเองเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแต่ถ้าว่าเราไม่ต้องการขายต้นนะครับเราก็รออายุให้ประมาณสี่สิบห้าวันจะบำรุงต่อด้วยปุ๋ยตากระต่ายสิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ไร่ละห้าสิบกิโลครับเพื่อบำรุงหัวและบำรุงใบเขาต่อมานะครับหอมแบ่งนาแล้งจะปลูกช่วงประมาณธันวาครับจะโตช้ากว่าหน้าน้ำเยอะเลยครับปลูกปุ๊บสิบสี่วันถึงจะแทงยอดนะครับประมาณยี่สิบวันนะครับเริ่มใส่ปุ๋ยตากระต่ายสิบหก สิบหก สิบหกบูไร่ละห้าสิบกิโลกรัมเพื่อเร่งต้นเร่งใบแล้วก็มา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็จะหว่านปุ๋ยตากระต่ายสิบหก สิบหก สิบหกบูไร่ละห้าสิบกิโลกรัมอีกครั้งหนึ่งให้เขาใบเขียวเข้มถ้าเราใบไม่ดีใบสั้นๆน้ำหนักมันก็ไม่มีต่อไปนะครับถ้าเราไม่ขายต้นอายุประมาณหกสิบวันเราจะบำรุงด้วยปุ๋ยตากระต่ายสิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่อีกไร่ละห้าสิบโลครับหอมแบ่งนะครับเป็นพืชที่ต้องการกินใบนะครับเราต้องเน้นที่ลำต้นและใบการเก็บเกี่ยวการขนส่งใบหนามันไม่เสียหายง่ายครับแต่ก่อนผมไม่เคยใช้ปุ๋ยสูตรนี้หรอกครับต่อมาเพื่อเห็นเพื่อนเขาหว่านแล้วสวยก็เลยมันปุ๋ยอะไรไว้กระต่ายทำไมมันเม็ดฟ้าอะไรมันหว่านแค่ สามสี่ วันมันก็เห็นผลไงมันไวแล้วพืชพวกนี้มันต้องการไวไงตั้งแต่มาเปลี่ยนใช้ปุ๋ยตากระต่ายสิบหก สิบหก สิบหกบูนี้ก็ใช้มาต่อเนื่องประมาณสองปีครับเราบำรุงทั้งต้นทั้งหัวทั้งใบครับถ้าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ราคาครับ
ปรับการผลิตตามแนวโน้มตลาด สร้างกำไรลดความเสี่ยงขาดทุน
ก่อนที่จะปลูกหอมนะครับต้องเช็คดูในตลาดว่าตอนนี้ที่ใต้ภาคกลางและเหนือเขาปลูกกันเยอะไหมก็จะดูจาก Facebook เนาะดูในกลุ่มหอมแบ่งและแบ่งปันเราจะรู้กันว่าเออตอนนี้ใครจะปลูกตรงไหนถ้าเขาปลูกเยอะเราก็สักเจ็ดวันถึงสิบวันเราก่อนลงก็ได้มันอาจจะขาดช่วงถ้าช่วงเขาปลูกเยอะถามว่าเราปลูกได้ไม่ได้ถึงราคาต่ำเราก็ยังทำพันธุ์ให้เขาปลูกคือเขาไม่มีพันธุ์ยังไงเขาก็ต้องโทรมาการขายพันธุ์หอมนะครับจะมีในสามรูปแบบมีทั้งขายสดแบบนี้เขาไปจ้างคนแขวนเองแบบสองเราก็ไปตากไว้อีกประมาณสิบห้าวันเราก็มัดขายถ้าราคายังไม่พอใจเราก็จะมาตัดใบตัดรากออกก็จะขายได้อีกราคาหนึ่งการปลูกหอมนะครับไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้ปลูกไว้ทานหรือจะปลูกไว้ขายตามท้องตลาดใกล้ๆบ้านเพราะของเขากินทุกวันเนาะถ้าเราดูแลผลผลิตต้นหอมของเราให้ดีนะครับมีการศึกษาทางตลาดบ้างโอกาสขาดทุนก็น้อยลงนะครับได้กำไรหลักหมื่นหลักแสนไม่ยากครับ